ที่นี่วัดสะเหลา นาก๊อกบอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
ดีทุกท่านวันนี้ก็เป็นวัน มงคลอีกวันหนึ่งนะทาง คณะครูศูนย์เด็กวัดสะเลา นาก๊อกจะได้มอบใบประกาศ ให้กับนักเรียนศูนย์เด็กเล็ก วัดสะเลานาก๊อกและก็ในตำบลห้วยสำราญ ที่จบการศึกษาเพื่อเข้าไปเรียนในอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเป็นลำดับต่อไปดังนั้นก็วันนี้ก็จะพาทุกท่าน ชมและก็ดูบรรยากาศ การรับ และบรรยากาศ การเตรียมงาน รับ ใบประกาศของบัณฑิตน้อยจากนี้
ไปโรงเรียนใหญ่แล้ว
<laughs> เรียนย้ายแล้วท่านี้
ตอนเช้าคือกี้อ้อยเตาลองชุดนางโรงเรียนทุ่มนะ กีติงชุดอะติงอาติงไอมาออย
นี่ก็บรรยากาศเนาะ ที่ผู้ปกครอง พาลูกพาหลาน มามาร่วมกิจกรรมวันรับ ใบประกาศหรือโครงการบัณฑิตน้อยขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญ ก็พาทุกท่านดูบรรยากาศ เช้าๆนะก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆรู้ครับ
สู้ๆบอก
<laughs> โอ้มารับแล้วมารับแล้ว <laughs> อันนี้ก็ในส่วนของที่ระลึกนะที่ทาง คณะครูจะมอบให้ผู้ปกครอง และนักเรียนที่มารับใบประกาศกันในวันนี้ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดสะเหลา
ไปแล้วไปถ่ายรูปกับน้องเชียร์แล้วแล้ว
นาก๊อก นะ ในส่วนนี้ก็ซุ้มนะก็ซุ้ม โอ้ใครมารับด้วยเนาะ อ๋อนี่ผู้ซุ้มประตูซุ้มบัณฑิตน้อย โอ้ปูพรมไปเพื่อ สู่ความสำเร็จของเอเชีย โอ้เอเชีย หนาบูดแล้ว ปิดหน้าแล้ว นี่ก็ซุ้ม ประตูบัณฑิตน้อยนะอันนี้ก็เตรียมซุ้มต่างๆนะ เพื่อเก็บภาพไว้เซลฟี่ ไว้เป็นที่ระลึกดีในความสำเร็จ กับบัณฑิตน้อยกัน อ่า วุฒิบัตรนะวุฒิบัตร โครงการของบัณฑิตน้อยกัน ในส่วนนี้ก็ให้ทุกท่าน ได้ชมอันนี้ก็โพเดียมสแตน <laughs> อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศก่อนงานนิดนึง เสียงได้ยินเข้าถึงไหมตรงนี้นะ อันนี้ส่วนของโต๊ะ โอ้ตะวัน ที่บัตร
นะครับ
โครงการบัณฑิตน้อย
นะครับก็ระหว่างนี้นะครับเราก็
ก็กันอย่างคึกคัก
ให้ทุกท่านนะครับได้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อน
กันอย่างคึกคักเนาะ
นะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ทุกคนก็ล้วนมีความสุขนะเพราะว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จ
นะครับซึ่ง ถ่ายภาพไว้นะครับเพื่อ
บน ทางแห่งความ
เป็นความจำนะครับหรือว่า
พยายามพระเพียรพยายามและก็บนความตั้งใจอดทน
เพื่อ ให้ลูกหลานเราได้ดูนะครับว่าใน
เพื่อนำส่งลูกหลานให้ไปสู่ความสำเร็จ
อดีตที่ผ่านมานั้น นะครับลูกหลานของเรานะครับได้มีการรับวุฒิบัตรนะครับจากศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กนะครับซึ่งเป็นโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษา
ในก็บรรยากาศเนาะทุกคน
ที่แรกของพวกเขา
ต่างก็มาร่วมแสดงความยินดี
นะครับก็ รบกวนทุกท่านได้ถ่ายภาพไว้เลยนะครับ
กับลูกหลานที่จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นะครับตอนนี้นะครับท่าน
ในตำบลห้วยสำราญ
ประธานในพิธีนะครับท่าน นายกนะครับท่านธนกรพรเพชรนะครับก็ได้เดินทางมาถึง ยังบริเวณงานแล้วนะครับก็ยังเหลือแต่ คณะผู้ปกครองนะครับพร้อมด้วยลูกหลานของทุกท่านนะครับว่าเดินทางมาครบหรือยัง นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับก็ ขอความกรุณานะครับรบกวนนะครับ คุณครูแต่ละศูนย์ นะครับได้เช็ค นะครับได้เช็คลูกหลานนะครับได้เช็คลูกศิษย์ของตัวเองนะครับว่า ศูนย์ไหน ยังไม่มาบ้างนะครับศูนย์ไหนมาครบบ้างนะครับเพื่อที่จะ
กำลังเก็บภาพเซลฟี่กัน โอ้อาฟางอาฟางเอาแบบ
เราก็จะได้ดำเนินการในลำดับพิธีการกันต่อไปนะครับ
ช่วยๆเลย <laughs> อาฟาง เออ
นะครับขณะนี้นะครับเวลาก็ประมาณแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับก็คงจะเหลือประมาณอีกสักสิบนาที
เจ้าอะไร
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ครับคณะครูนะครับก็จะ ดำเนินการซักซ้อมก่อน
บรรยากาศ
นะครับซักซ้อมทำความเข้าใจก่อนนะครับซึ่ง
เนาะ การเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่การรับวุฒิบัตร
ในการมอบวุฒิบัตรในวันนี้นะครับเนื่องจากว่า
โครงการบัณฑิตน้อย
ลูกๆหลานๆของพวกเรานะครับมีอายุยังน้อยอยู่
ที่วัดสลานาก๊อก
นะครับการ
ในวันนี้นะทุกท่าน
ที่จะดำเนินการตาม ขั้นตอนต่างๆนั้นนะครับอาจจะมีอุปสรรคพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ขอความเมตตาขอความกรุณาคุณครูนะครับ ช่วยกำชับดูแลหรือว่า ช่วย ฝึกฝนนะครับฝึกฝนลูกศิษย์ของพวกเรานะครับให้ ออกมาสวยงามที่สุดนะครับให้ออกมาน่ารักที่สุด
<laughs> อ๋อ
นะครับเพื่อที่จะ ภาพออกมานั้นมันจะดูดีนะครับแล้วก็
อ๋อ
มันจะ
พี่โก้ก็มา
สมสมกับที่เขา
เนี่ย
แต่งตัวมารับในวันนี้นะครับสมที่ผู้ปกครองของลูกหลาน ของเขา
บรรยากาศก็กำลังคึกคักมีความสุข
นะครับได้
เพราะว่า
ส่งลูกหลานของเขามาเรียนกับ
วันแห่งความ สำเร็จของลูกหลานวันจบแห่งการศึกษา
ศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กของพวกเรานะครับ
วันใบรับประกาศใบประกาศวุฒิบัตรผู้ที่จบการศึกษาจากศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กวัดสลานาก๊อกและก็ในตำบลห้วยสำราญกันนะทุกท่าน รถมาเยอะเลย โอ้
ในเรื่องของสถานการณ์โรค ระบาดนะครับนั่นก็คือโรค ปรสิตนะครับปรสิตนะครับหรือว่าที่เรารู้ๆกันก็คือโควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง ตำบลห้วยสำราญของพวกเรานั้นนะครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะ
<laughs>
เยอะพอสมควรนะครับ มีผู้ที่ ติดนะครับหรือว่าเป็นนะครับก็เยอะ นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญนะครับก็ได้ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ นะครับให้ความช่วยเหลือ นะครับกับทุกท่านนะครับที่ประสบปัญหาหรือว่า เป็นโรคตรงนี้นะครับก็ เท่าที่อำนาจของเราจะมีนะครับซึ่ง
<laughs>
ที่ผ่านมานะครับท่าน
เยอะแล้ว
ธนกรทองเพชรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งณปัจจุบันนะครับสถานการณ์ ของโรคดังกล่าวนะครับก็
ร้องละ
ทุเลาเบาบางลง พอสมควรนะครับซึ่ง หลังจากที่เราตื่นตระหนกมานะครับเมื่อต้นต้นปี นะครับปัจจุบันนะครับโรคดังกล่าวก็ไม่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด นะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับสำหรับ ท่านที่เป็นนะครับหรือว่าท่านที่ติด นะครับอย่างมากก็เหมือนเป็นไข้สักสองสามวัน นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ อาจจะทำงานพักฟื้นที่บ้าน
ภาพบรรยากาศเนี่ยกำลังเก็บภาพภาพ
นะครับแล้วก็หลังจากสิบวันก็ได้มาใช้ชีวิตแบบปกติ
แห่งความทรงจำ หรือภาพแห่งความระลึก
นะครับซึ่ง
บนซุ้มที่ทาง
ในส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมนะครับก็
คณะครู ได้จัด ให้
ได้เคย
ผู้ปกครองมาร่วมแสดงความยินดีกับลูกหลานเก็บไว้เป็นที่ระลึก
มีประสบการณ์นะครับดูแล ดูแลผู้ป่วย
แห่งความทรงจำแห่งความสำนึกแห่งความเพียรพยายามที่
นะครับที่ติดเชื้อโควิดนะครับก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับมันก็อาจจะ
<laughs>
ไม่ได้เป็นนะครับหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นแต่ว่าก็อาการก็ไม่หนักเท่าที่ควร นะครับ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสำราญก็ไม่อยากให้ ทุกท่านนะครับได้เป็นนะครับเพราะว่าเป็นแล้วมันก็จะ
ฝั่งโน้นยังไม่มีเลยหนูดูไม่สวยอ่ะ เธอเธอก็ให้มัน ระยะห่าง
นะครับหลังจากลูกๆหลานๆของพวกเราเดินเข้ามานะครับก็ท่านผู้ปกครองนะครับก็ปรบมือนะครับปรบมือให้การต้อนรับ นะครับปรบมือให้กับ ลูกๆหลานๆของพวกเรานะครับในการให้การต้อนรับที่จะเข้ามาสู่ยังบริเวณพิธี ในวันนี้นะครับ
ว่าเดี๋ยวได้ได้ค่ะ เอาล้อๆป่ะ มาพี่ล่ะ
<laughs>
เอายืนยืน เห็นประบูนประบูน ประบูน
โอกาสพออยู่นะโอกาสพออยู่นะ เจ๊เจ๊ไปกล่าวรายงานใช่ไหม
เพลง
พร้อมหรือยัง
ไม่ค่อยกับหมอลำซะแล้ว
หมอลำแล้วหมอลำซิ่งแล้วนะ <laughs> หมอลำซิ่ง
อ่านะครับระหว่างเดินเข้ามายังบริเวณงานนะครับก็จะมี มีเพลงนะครับมีเพลงบรรเลง
ให้มันให้มัน
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ
ฝั่งนู้นมันไม่
เดินเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมีเพลงบรรเลงให้กับ
หนูจะอัด
ลูกๆหลานๆของพวกเรานะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับท่านอาจจะปรบมือก็ได้นะครับเพื่อให้การต้อนรับ นะครับให้กับลูกๆหลานๆในวันนี้นะครับ หลังจากเดินเข้ามาบริเวณพิธีแล้วนะครับ ก็จะมีเก้าอี้นะครับสำหรับลูกๆหลานๆของทุกท่าน นะครับ ส่วนผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองก็ ให้รออยู่ด้านนอกนะครับ ให้รออยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ต้องเข้ามาในบริเวณพิธี นะครับ เนื่องจากว่าสถานที่ของเรานั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะคับแคบ นะครับ สถานที่นั้น คับแคบ นิดหน่อยนะครับทำให้การ
นี่ก็
ดูแลของทุกท่านนะครับ มันไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้น
บัณฑิตน้อยนะก็จะเดินผ่านซุ้ม
นะครับก็ขอรบกวนทุกท่านนะครับ ได้
การต้อนรับเข้าสู่การรับ
รอลูกหลานของท่านอยู่ด้านนอกนะครับ
ใบประกาศ ผู้ที่จบการศึกษาโดยคณะครูอาจารย์และผู้ปกครอง
อ้าว music
มาลำซิ่งเลย
กำลังค้นหาอยู่นะครับกำลังค้นหาอยู่
<laughs> รอเพลงอยู่รอเพลง นั่งรอเพลง ประตูมโนรัวเนาะ อันนี้ก็
เป็นยังไงครับ หาเจอหรือยัง
ของการใช้เพลงนะเราก็ได้เอาเพลง อื่นออกเลยใส่เพลงวัดเสลานาก๊อกแทนกลัวละเมิดลิขสิทธิ์เพลงของเขาเลยใส่เพลงของวัดเสลานาก๊อกซึ่งเพลงของตัวเองใส่ลงไปแทนแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศการรับวุฒิบัตรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเสลานาก๊อกและในตำบลห้วยสำราญด้วยกันนะร่วมอนุโมทนายินดี
สุขสดชื่นฤดี
กับความสำเร็จของลูกของหลานอีกก้าวหนึ่งของชีวิต
มีความสุขเลิศล้ำ
ของผู้เป็นพ่อแม่ที่ลูก
กราบพระงามงาม
ได้สำเร็จการศึกษาอย่างภาคภูมิใจ
ด้วยมีธรรมประจำใจ ที่นี่วัดสะเลา นาก๊อกบอกท่านรู้ไว้ ศูนย์รวมจิตใจ ชาวประชาสาธุชน ตำบลห้วยสำราญ คู่ขันศรีสะเกษนี่นา อุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาต่างมาร่วมบุญ ไม่ว่ากฐินผ้าป่า งานใหญ่มหามงคล จากผู้มีใจกุศล ทั่วแดนร่วมโมทนา หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ประสิทธิ์ที่โชคมงคล บารมีพอช่วยบันดล บันดาลสมปรารถนา ต่างสุขสมหวังด้วยบารมีหลวงพ่อเมตตา สุขภาพไร้โรคา ก้าวหน้ารุ่งเรืองทุกคน
ก็
สุขสดชื่นฤดี
ไม่ต้องไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกังวลนะครับ
มีความสุขเลิศล้ำ สุขใน
นายธนกรพรเพชร วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธาน ในพิธีมอบวุฒิบัตรตามโครงการบัณฑิตน้อยในวันนี้ การจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญมีจำนวนสามศูนย์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้ส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ทางทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาประสงค์ดังนี้ เพื่อที่เด็กเล็ก มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อส่งเสริมให้เด็กเล็กมีความรัก มีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา และรักท้องถิ่นของตนเอง สาม เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองในชุมชน ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาของบุตรหลานของตนเองให้เป็นไปตามวัย สี่ เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศในลำดับต่อๆไป ห้า เพื่อความพร้อม ในการที่เด็กๆของเราจะเป็นสมาชิกในประชาคมอาเซียน บัดนี้ ได้เวลา
เราทั้งน้ำตาด้วยนะ
เด็กหญิง ธนิสรภูลขาว เด็กหญิงสุดาพรอภัยวงศ์
ก็จะมาฝึกในทักษะ การเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย และก็สติปัญญาทักษะ ด้านต่างๆนะก็จะมีได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งดูแลจัดการโดยองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็ในส่วนของ
เด็กชายธีรพัฒน์ระหาร
ประเทศไทย ในส่วนนี้ ก็คณะครูและผู้ปกครองก็ร่วมแสดงความยินดี กันอย่างเยอะแยะมากมายทีเดียว
ศรีสะเกษบ้านฉัน อำเภอคูขัน นี้เป็นเมืองเก่า สามัคคีสีชนเผ่า เขมรกวยลาวเยอผูกพัน สามัคคี